คุณเคยได้ยินเสียงร้องนี้ในหนังไหมครับ หรือถ้าไม่เคยพอจะคุ้นๆบ้างไหมครับ เพราะเสียงนี้ถูกใช้ในหนังมามากกว่า สามร้อย เรื่อง วันนี้ Frameraid จะพาเพื่อนๆไปหาต้นตอของเสียงสุด iconic นี้ว่าที่มาจริงๆของมันเนี่ยมาจากไหน เสียงนี้ครับมีชื่อว่า Wilhelm Scream เป็นเสียงที่มักจะถูกใช้ในเวลาที่ตัวละครเนี่ยจะโดนยิงหรือว่าตกจากที่สูงนะครับ แต่ว่าประวัติของมันเนี่ยเราต้องขอย้อนเวลากลับไปก่อนนะครับ ไปในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เป็นปีที่ Wilhelm Scream ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับ ในหนังเรื่อง Distant Dump นะครับ กับฉากนี้ครับ เป็นฉากที่คนโดนจระเข้ลากลงไปในน้ำ ซึ่งตอนนั้นเสียงวิลเฮมก็ยังไม่ได้เป็นที่จดจำนะครับ แต่เสียงนี้ก็ยังถูกนำมาใช้เรื่อยๆ จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าห้าสาม กับหนังเรื่อง The Chant at the Feather River ในฉากนี้ครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าวิลเฮมโดนธนูยิงที่ขา จึงเป็นที่มาของชื่อ Wilhelm Scream แต่เสียงนี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่จดจำนะครับ มันยังคงเป็นเสียงปกติทั่วไปที่นักออกแบบเสียงเอฟเฟกต์เลือกที่จะหยิบมาใช้ เพราะว่ามันราคาถูกและง่ายต่อการใช้งานครับ จนกระทั่งในช่วงยุค เจ็ดสิบ นักออกแบบเสียงเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่าเบนเบิร์ดเป็นคนที่ออกแบบเสียง อาร์ ทู ดี ทู นะครับ ยาน TIE Fighter เขาไปเจอเสียง Wilhelm Scream ในคลังเสียง Sound Effect ของ Studio Warner Brothers ครับ พอเขาได้ฟัง เขาก็คิดว่าเสียงนี้มันดูตลกและฮาดีนะ เขาจึงได้ลองหยิบมาใช้ในหนังเรื่อง Star Wars ภาคที่สี่ครับ ในฉากที่ลุคสกายวอล์กเกอร์ยิงปืนเลเซอร์ไปที่พวก Stormtrooper ในฉากนี้ครับ หลังจากนั้นเบนเบิร์ดก็ได้ใช้เสียงนี้ในหนัง Star Wars ทุกภาคเลยครับ จนเสียงนี้กลายเป็น Inside Joke ในหมู่ของนักออกแบบเสียงของฮอลลีวูด ซึ่งแต่ละคนได้หยิบไปใช้ในหนังเรื่องต่างๆ ตั้งแต่ Indiana Jones The Lord of the Ring Kill Bill Transformer หรือไปจนกระทั่งหนังหลายๆเรื่องของสตูดิโอแอนิเมชัน Pixar ซึ่งหลังจากที่ Wilhelm Scream มีชื่อเสียงโด่งดัง หลายๆคนจึงเกิดคำถามขึ้นมาครับว่าเสียงร้องอันโหยหวนนี้เป็นเสียงของใคร เบนเบิร์ดจึงทำการค้นคว้าจนได้รู้ว่าเสียงนั้นน่ะเป็นเสียงของเซฟบูลลี่นักแสดงในยุค ห้าสิบ ครับ ซึ่งเซฟบูลลี่ก็ร่วมแสดงในหนังเรื่อง Distant Dump ด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้แสดงเป็นคนที่โดนจระเข้ลากลงไปในน้ำนะครับ เขาเป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่ได้มีชื่อขึ้นในเครดิตด้วยซ้ำ แล้วทำไมถึงไม่ใช้เสียงของนักแสดงไปเลยล่ะ ที่เป็นคนแสดงฉากโดนจระเข้กัดจริงๆใช่ไหมครับ เหตุผลก็คือว่าเบื้องหลังของหนังเรื่องนี้นะครับ ทีมงานได้ขอให้เซฟบูลลี่อัดเสียงร้องแยก เพื่อนำไปใช้ในฉากต่างๆของหนังเรื่องนี้ หลังจากที่เขาได้อัดเสียงทั้งหมด หก เสียง ทีมงานได้ฟังก็ชอบมากเลยครับ จึงได้ลองนำมาใส่ในฉากที่คนโดนจระเข้กัด
A man getting bit by an alligator and he screams.
และเสียง Wilhelm Scream ก็ได้ถูกนำมาใช้จากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงปัจจุบันนี้เลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตำนานเสียงสุด iconic ของหนังฮอลลีวูด และผมก็ได้แปะลิงก์สำหรับรายชื่อหนัง สามร้อย กว่าเรื่องที่มีเสียง Wilhelm Scream ไว้ใน description นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างที่ใช้เสียงนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ Frameraid ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ